สวัสดีครับทุกคน เอ่อตอนนี้มัน น่าจะ หกโมงครึ่งเจ็ดโมงแล้วอ่ะ เดี๋ยวแอดจะขอลองไปวิ่งก่อนเดี๋ยวเราจะ กลับมานั่งคุยกันว่าทำไมถึงแฮทไม่ได้ลงคลิปมาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะ ก็นั่นดิแล้วเราจะมาคุยกันเรื่องอ่าโควิดด้วยครับทุกคน โอเคเจอกันไปกัน
เฮ้ยทุกคนแฮทก็กลับมาแล้วครับทุกคน คือแฮทจะพูดก่อนว่า สองสาม วันหรือ สามสี่ วันที่ผ่านมาก็คือแฮท ไม่ไม่ค่อยสบายอ่ะคือแบบว่าแบบไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอ่ะจริงๆอ่ะคือแบบรู้สึกว่าไม่มีไม่มีแรงไม่มีพลังเลยแล้วก็ ก็ง่วงตลอดจริงๆครับทุกคนมันไม่ใช่ว่าแฮทเป็นโรคขี้เกียจมันไม่ใช่ครับก็ก็แฮทก็ไม่ไม่สบายนั่นแหละแต่คงไม่ได้เป็นอะไรมากครับทุกคนแฮทก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับจริงๆครับทุกคนอันนี้ก็คือ กลับมาแล้วครับทุกคนสุขภาพก็ดีขึ้นนะครับ นั่นแหละครับทุกคนคือมันโหมันแปลกมากเลยครับทุกคนคือสามวันที่แล้วอะแฮทก็ออกออกไปวิ่งใช่ไหมตามปกติปกติเลยครับทุกคนทีเนี้ยระวังการที่แฮทจะวิ่งใช่ไหมแฮทก็แบบโอ้โห วิ่งไม่ไหวแล้วอะคือแบบว่าแบบ ไม่รู้อะ แค่แบบหมดพลังในตอนนั้นเลยครับทุกคน ซึ่งแฮทก็รู้สึกว่าเออการที่เราจะกักตัวมัน มันมีผลกระทบต่อร่างกายของเราจริงๆด้วยครับทุกคนถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่บ้านตลอดแบบว่าไม่ได้ออกไปไหนก็คือก็นั่นแหละมันจะมีผลกระทบจริงๆครับก็คือวันนี้แฮทแค่อยากจะนั่งคุยกับคนผู้ชมนะอยากจะถามก็อยากจะรู้ว่าทุกคนเป็นยังไงบ้างครับดีไหมครับ การกักตัวเป็นยังไงครับทุกคนเหงาปะล่ะถ้าไม่เหงาก็ดีนะจริงๆแสดงว่าคุณก็มีสัตว์เลี้ยง หรือไม่อย่างนั้นก็คือมีเพื่อนนอนที่บ้านหรือครอบครัวอะไรก็ว่าอะไรก็ว่าไปครับทุกคนซึ่งอ่าทีเนี้ย แฮทก็อยากรู้ว่าปกติทุกคนจะแก้เบื่อยังไงครับหรือจะออกกำลังกายยังไงจะใช้ท่าอะไรบ้างครับทุกคนอ่าซึ่งแฮทก็ออกกำลังกายแบบว่าแบบทั่วไปอีกอย่างหนึ่งแฮทก็อยากรู้ว่าคุณจะแก้เบื่อยังไงด้วยครับเพราะว่าแฮทเป็นคนที่ชอบแบบออกไปข้างนอกนะถ้าเกิดว่าอยู่ข้างนอกก็สนุกแล้วแหละดีแล้วแหละถ้าอยู่กับเพื่อนก็ดีกว่าจริงๆครับทุกคนทีนี้ก็คือแฮทไม่ได้เจอเพื่อนตั้งแต่ นานแล้วครับ ก็มันเสียดายเนาะทีเนี้ยแฮทยังไม่รู้ว่าจะได้กลับไทยเมื่อไหร่ด้วยครับก็ เอาเป็นว่าค่อยๆคุยกันเรื่องนั้นอ่ะอือฮึก็แฮทเองก็รู้สึกว่าแฮทก็ดีขึ้นนะหวังว่าจะดีขึ้นแล้วนะแฮทก็รู้สึกว่าเออ เริ่มมีพลังแล้วกลับมาแล้วอ่ะตัวมันกำลังจะฟื้นตัวอยู่ครับทุกคนก็คือดีขึ้นเราจะได้มี COVID Diary นะครับที่ เราจะจัดให้สนุกครับซึ่งพรุ่งนี้แฮทรู้สึกว่าเราจะต้องตัดผมแล้วแหละเพราะว่าดูสิมันยาวมากเลยครับทุกคน โอ้โห จริงๆอ่ะก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะรู้สึกว่าในการกักตัวเนี่ยมันยากนะตรงที่ว่าโอเคเพราะเราไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ก็คือเราจะอยู่ที่บ้านเราจะรู้สึกเหงาเราจะรู้สึกว่า เศร้าหรือเราขาดอะไรบางอย่างแฮทอยากจะรู้ว่าทุกคนนะในช่วงเนี้ยต่อสู้กับความรู้สึกนี้ยังไงบ้างครับทุกคนแฮทแฮทเองก็ไม่ไม่ค่อยได้เป็นนะก็คือเป็นบางครั้งนะคือแบบว่าแบบโอ้โหอยู่บ้านแบบเบื่อเบื่อแบบทุกอย่างมันเหมือนเดิมมันไม่มีการแบบว่าออกไปเที่ยวแบบเปลี่ยนสถานที่อะไรประมาณนี้ครับมันมันยากเนาะแฮทก็หวังว่า ไวรัสนี้มันจะได้หายไวๆครับหมายหมายความว่าเราจะได้หายารักษาหรือไม่อย่างนั้นก็คือหาวัคซีนเพื่อจะได้ฉีดยานะครับอีกอย่างหนึ่งนะโอ้โหที่อเมริกามัน มันหนักมากจริงๆครับทุกคนเขาบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วอ่ะมันจะเป็นอาทิตย์ที่หนักที่สุดแต่ว่าแฮทแฮทเองก็รู้สึกว่าอาทิตย์นี้มันหนักที่สุดจริงๆครับทุกคน พูดถึงนะหืม คนที่ติดเชื้อคนใหม่นะก็มันเกือบเท่ากับคนแบบว่าของอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ เยอะอยู่นะก็ สามหมื่น กว่าต่อวันเลยครับทุกคน แล้วคนที่เสียชีวิตก็มันสูงสุดที่เคยมีเมื่อก่อนนะก็ สองพัน กว่าคน สองพัน กว่ารายต่อวันครับทุกคนมันหนักจริงๆฮะอีกอย่างหนึ่งนะก็เรามีทรัมป์นะ ที่เขากำลังจะบอกว่าเขาอยากจะเปิดประเทศแล้วอ่ะมันไวไวเกินไปปะก็มันไวเกินไปอ่ะ <laughs> ต้องใจเย็นๆนะทรัมป์ใจเย็นๆนะลุงทรัมป์ครับเดี๋ยวเดี๋ยวคงจะได้เปิดแต่ไม่ใช่ในเร็วๆนี้ครับทุกคนต้องต้องใจเย็นๆฮะ อีกอย่างหนึ่งนะแฮท อยากจะบอกว่าประมาณสองวันที่แล้วอ่ะทุกคนที่อเมริกาได้เงินอย่างน้อย สามหมื่นหกพัน ต่อคนนะอันนี้ก็คือถ้าสมมติว่าเรายังไม่ได้แต่งงานเราอยู่คนเดียวแล้วปีที่แล้วเราเคยได้ทำงานด้วยก็คือเราได้เงินครับทุกคนฟรีๆเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเราได้แต่งงานแล้วก็คือเขาจะนับเป็นคู่โอเคคุณจะได้ เท่าไหร่นะอ่า เจ็ดหมื่นสองพัน ประมาณเนี้ยแล้วถ้าเกิดว่าคุณมีลูกนะเขาจะบวกลูกและ หนึ่งหมื่นแปดพัน ครับทุกคนก็นั่นแหละถ้ามีครอบครัวใหญ่ก็คือคุณรวยแล้วแหละไม่ต้องทำอะไรครับแต่ถ้าพูดถึงนะ สามหมื่นหกพัน ที่เขาจะให้นะ คือที่อเมริกามันมันไม่ได้เยอะมันไม่ได้เยอะมากนะจริงๆคือมันออกค่าเช่าบ้านเกือบได้นะก็คือเกือบได้ โดยเฉลี่ยนะค่าเช่าบ้าน หรือค่าเช่าห้องหรือเช่าคอนโดอะไรก็อะไรก็ว่าไปนะ ก็เดือนละมันจะตกอยู่ที่ประมาณนะโดยประมาณเลยเดือนละอ่ สามหมื่นห้า สามหมื่นแปด สี่หมื่นประมาณเนี้ยอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าอยู่คนเดียวถ้าเกิดว่าอยู่กับเพื่อนอยู่กับคนอื่นก็คือแบบช่วยช่วยกันจ่ายเนาะประมาณเนี้ยทุกคนก็ เงินก็ก็ดีนะคือช่วงเนี้ยมีคนตกงานเยอะมากที่อเมริกาคือแบบเยอะจริงๆอันนี้คือแบบประวัติศาสตร์จริงๆครับทุกคนมันมันเยอะที่สุดเท่าที่เท่าที่เคยมีมาก่อนนะก็คือเงินตรงเนี้ยมันจะได้ช่วยหลายๆคนนะจริงๆครับแต่ว่าอย่าลืมว่าเงินที่เขาให้ในตอนนี้ที่อเมริกาเขาเอาไปใช้กับซื้ออาหารอย่างเดียวมันมันจะพอแค่นั้นเลยครับจริงๆแต่ว่าเราต้องเอาชนะสิ่งนี้ให้ได้ครับนั่นแหละครับทุกคนทุกคน โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้แฮท คิดว่าน่าจะมีแค่นี้นะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้แฮททำแบบว่า COVID Diary ต่อไปก็บอกมาในคอมเมนต์ครับแฮทอยากจะรู้ว่าคนผู้ชมเนี่ยชอบไหมหรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบก็คือแฮทจะหาแนวใหม่มาทำหรือเราจะเอาสองสองอันมารวมกันหมายความว่าบางวันก็จะมี COVID Diary ที่เราจะลงหรืออีกบางวันเราจะมีแบบว่าแบบกิจกรรมที่เราทำหรือรายการอื่นๆที่เราจะลงแทนก็ได้ครับก็นั่นแหละครับทุกคนทุกคนสู้ๆนะแฮทเองก็จะไปนะก็น่าจะไปช่วยพ่อต่อแล้วหลังจากนั้นก็คือกินยานอนพักผ่อนครับทุกคน เดี๋ยวทุกคนดูแลสุขภาพดีๆนะแล้วช่วงนี้แฮทก็อยากจะรู้ว่าช่วงนี้คุณได้ช่วยคนอื่นหรือเปล่าครับหมายความว่าแบบคุณมีเพื่อนบ้านมีญาติญาติที่เขาต้องการความช่วยเหลือไหมครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณได้ช่วยเขาคุณได้ช่วยเขายังไงด้วยครับแฮทอยากจะรู้จริงๆครับว่าเนี่ย เรากำลังจะช่วยแบบพี่น้องของเรายังไงบ้างครับทุกคนนั่นแหละแฮทก็อยากจะเชิญทุกคนถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ช่วยใครในช่วงเนี้ยขอออกไปช่วยคนอื่นนะมันทำได้ง่ายๆจริงๆฮะเป็นกำลังใจให้เขาก็พอแล้วอ่ะจริงๆคอมเมนต์ที่ทุกคนแบบมาคอมเมนต์ในวิดีโอแฮทในช่วงเนี้ยมันมันช่วยแฮทได้เยอะมากเลยจริงๆครับแฮทก็จะเลื่อนเลื่อนอ่านเลื่อนอ่านเลื่อนอ่านแบบว่าแบบมีคนบอกว่าเฮ้ยเราขอเป็นกำลังใจให้นะรักษาตัวเองด้วยนะประมาณเนี้ยแฮทก็ ดีใจมากจริงๆอ่ะคือมันเป็นสิ่งที่เล็กน้อยแต่มันช่วยได้เยอะมากครับทุกคนทุกคน สู้ๆนะเดี๋ยวแฮทก็ไปช่วยพ่อแล้วไปพักผ่อนต่อเดี๋ยวเราจะเจอกันพรุ่งนี้ครับ กับ COVID Diary ครับทุกคน เฮ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยครับทุกคนเดี๋ยวแค่นี้ครับทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกันครับทุกคน